ตลอดเวลาที่ผ่านพ้นมา เกือบ 40 ปีที่ใช้ชีวิตอยู่ในรามคำแหง ผมรู้ว่าคนรามคำแหงรักผม แต่วันนี้ ผมเพิ่งรู้ว่า แท้ที่จริงแล้ว คนรามคำแหงนั้น รักผมมากกว่าที่ผมคิดเสียอีก
กี่ยุคมาแล้วพวกเราร่วมกันสานก่อ กี่ครั้งมาแล้วพวกเราจับมือร้อยใจ หยัดยืนทายท้าเผด็จการปล้นชาติชาวไทย มหาวิทยาลัย รามคำแหงสำแดงพลัง
วันนี้ได้เห็นได้สัมผัสแล้ว ขอบพระคุณ ในน้ำจิตน้ำใจ ที่สำคัญที่อยากจะขอจากท่านคณาจารย์ข้าราชการเจ้าหน้าที่และนักศึกษา ท่านรักผมผมกราบขอบพระคุณแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ ขอร้องกับท่านก็คืออยากจะขอให้ท่านรักมหาวิทยาลัยให้มากกว่ารักผม ในเรื่องที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมจะเป็นอย่างไรนั้นไม่เป็นไร ผมก็เป็นคนคนหนึ่ง ผมจะโดนซ้ายโดนขวาโดนใต้เข็มขัดบ้างโดนอะไรบ้างไม่เป็นไร แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมหาวิทยาลัยต้องไม่ถูกย่ำยีใช่ไหมครับ เกียรติยศศักดิ์ศรีผมตายไปก็จบไปไม่เป็นไร แต่เกียรติยศศักดิ์ศรีของรามคำแหงนั้น จะต้องอยู่คู่ชั่วฟ้าดินสลายใช่ไหมครับ
สำนึกมีไว้ อยู่ในจิตใจจำจด ไม่เลือนลดลด ทุกบทยังคงเข้มขลัง สมรภูมินักสู้ไม่เคยอยู่หลัง นครหรือในไพรกว้างรบรุกเคียงข้างมวลชน กูลูกพ่อขุนเกรียงไกร บ้านเมืองยามใดเครื่องใจอัตคัดขัดสน กูพวกกู เพื่อนกูยืนสู้ทุกคน ลูกรามไม่เคยถอยร่นอิทธิพลทมิฬใดๆมุ่ง
และที่สำคัญที่สุดคือช่วงนี้มหาวิทยาลัยมีงานสำคัญ ทุกคนจะต้องช่วยกันอุทิศสติปัญญากำลังกายกำลังใจทำงานให้มหาวิทยาลัย ให้งานทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ภาระมหาวิทยาลัยสำคัญกว่าภาระอาจารย์คิมท่านต้องจำข้อนี้ไว้ มหาวิทยาลัยต้องยิ่งใหญ่ ท่านต้องดูแลมหาวิทยาลัยก่อนจะดูแลอาจารย์คิมดูแลมหาวิทยาลัยก่อนแล้วค่อยมาดูแลอาจารย์คิมใช่ไหมครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น มีคนทำผม เจ็บไหม แค้นไหม จะแก้แค้นไหม แต่ผม <laughs> เป็นคนที่ ลูกพ่อขุน เจ็บจำ แต่จะพยายามไม่แค้นคน แต่จะจำตลอดชีวิตว่าใครทำกับเรา แค่นั้นก็พอแล้ว แล้วก็จำกันไว้เราจะปล่อยให้คนที่ประพฤติปฏิบัติชั่วมาดูแลมหาวิทยาลัยได้ไหม แค่นั้นก็พอแล้ว มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะดูแลโดยใครก็ไม่เป็นไรแต่คนพวกนั้นต้องเป็นคนดี ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตรับใช้บ้านเมือง แค่นั้นก็พอแล้ว
มุ่งหมายวางไว้ รับใช้ประชาทั้งชาติ เพื่อเอกราช และประชาธิปไตย เลือดรามคำแหงคนแดงไม่เคยหวั่นไหว ตอกย้ำและจำใส่ใจ มหาวิทยาลัยของประชาชน
วันนี้ผมต้องหยุดงานตรงนี้ไปผมฝากมหาวิทยาลัยไว้กับเมื่อเช้านี้ได้มามอบงานให้กับท่านรักษาการอธิการบดีท่านอาจารย์วุฒิศักดิ์ได้ขอบคุณท่านอาจารย์วุฒิศักดิ์ที่มาแบกรับภาระตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่จะช่วยกันแบกรับภาระของมหาวิทยาลัยดูแลกันมหาวิทยาลัยให้ดี ผมจะเป็นกำลังใจให้กับท่านทั้งหลายที่จะช่วยกันดูแลมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้เป็นสมบัติของลูกของหลานต่อไปไม่ปล่อยให้คนชั่วมาปล้นมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปได้
ลูกพ่อขุนเกรียงไกร
ขอบคุณทุกคนแยกย้ายกันทำงานให้มหาลัยเจริญรุ่งเรืองต่อไป
บ้านเมืองยามใด เคยใจอัตคัดขัดสน
มหาลัยจงเจริญ
กู พวกกู
คนรามคำแหงจงเจริญ
เพื่อนกูยืนสู้ทุกคน
คนชั่วต้องไม่เจริญ
ลูกรามไม่เคยถอยร่นอิทธิพลทมินใดๆมุ่งหมายวางไว้ รับใช้ประชาทั้งชาติเพื่อเอกราช และประชาธิปไตย เลือดรามคำแหงคนแดงไม่เคยหวั่นไหว ตอบย้ำและจำใส่ใจ มหาวิทยาลัยของประชาชน เลือดรามคำแหงคนแดงไม่เคยหวั่นไหว ตอกย้ำและจำใส่ใจ มหาวิทยาลัยของประชาชน